อ้าว ไม่ถูกเหรอ
ฮะ
ถูกไหม
ถูก
ถูก
เพราะว่า เพราะว่า
ใช่
เพราะว่าขาวกับส้มอันนี้มันมาประกบกันแล้วไง
ใช่ตอบ
พอบิด บิดอันนี้ลงมา บิดลงไป เอานี้ขึ้น
ไหน
เอาสีขาวที่มีน้ำเงินขึ้น
เนี่ยเหรอ
ไม่ไม่สีขาวที่มีน้ำเงินขึ้นสูง
อ๋อโอเคแล้วรู้แล้ว
แล้วก็ นี่ลง
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่
อันอันนี้แล้วก็หมุนไป
ปึ๊บ
ขึ้นมา
ขึ้นมา
ไม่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 อันนี้อันอันนั้นมันลง ขึ้นขึ้น
อ้าวนี่ก็ขึ้นไง
ขึ้น
ผิดด้าน
ผิดผิดผิด
คืน
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมือ
ผิดผิดด้านต้องฝั่งนี้ขึ้น
อ๋อ
เออ
แล้วมันมันก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้ว
โอเคต่อไปต่อไปเอาขาวแดง
พ่อแดงพ่อครับพ่อมองไม่เห็นได้ไงเนี่ยมันดูนี่
นี่ขาวแดง
แดง
หมุนมาถูกไหมปึ๊บ
ปึ้ง
แล้วไงต่อ
เอาเอานี้
หางไป
ขึ้น
อันนี้ขึ้นมาอันนี้กลับมา
อืม
ปึ๊บได้แดงแล้วแดงส้มน้ำเงินเขียวอ่ะครบแล้วต่อไปต้องเอาเหลืองมาไว้
อืมได้แดงแล้ว
ต่อไป
ข้างบนเอา
เอา มันมีอยู่แล้ว
เหลืองเต็มทำไงอะเนี่ย
หรือจะเฉยก็ใช้สูตรสุดท้ายถ้าพ่อคะ
สุดท้ายคืออะไร
พ่อคะสุดท้ายก็คือหมุนขึ้นแบบนี้แล้วก็
ไหนสุดมีอันนี้ไหม
ไม่ไม่มีค่ะเพราะว่าสีเหลืองมัน
มันยังไม่ได้เข้าสูตร
มันไม่มีมันมันไม่มีในนี้แล้วมันไม่มีสูตรในนี้แล้วเพราะว่า
แล้วไงเราต้องทำไงต่อ
สีเหลืองมันเต็มแล้ว
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่านี่คือสูตรสุดท้ายแล้ว
เพราะว่า ทำสีเหลืองเต็ม มันก็จะเข้าสูตรสุดท้าย
สุดท้ายคืออะไร
มันมันจะมีสูตรสุดท้ายสองรอบกับสูตรสุดท้ายหนึ่งรอบ
อ่ะสูตรสุดท้ายสองรอบคืออะไร
ก็คือ ก็คือแบบว่าสูตรสุดท้ายสองรอบคือ
ให้พ่อทำ
มันมันต้องมีหน้าเต็มสักหนึ่งหน้าแต่อันนี้ไม่มีเราทำสูตร เราทำสูตรสุดท้ายเพื่อทำหน้าเต็มหนึ่งหน้าแล้วเราก็ทำสูตรสุดท้ายอีกรอบ
อืม
อ่ะเราเราหัน เราหันด้านไหนก็ได้ อ่ะด้านนี้นะครับ จังหันสีขาวเข้าหาตัวเอง ขวาขึ้นสองรอบ ปึ๊บ ล่างล่างขวาสองรอบ
ขวานี่เหรอ
เออเออไม่ใช่ขวา ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง แล้วก็หมุนหมุนไปทางไหนก็ได้ให้อันนี้อยู่ด้านหลัง ปึ๊บ แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นสีเหลืองขึ้นเอาสีเหลืองมา เอาน้ำเงินขึ้น มันก็จะได้หน้าเต็มหนึ่งหน้าแล้วเราก็ทำสูตรเมื่อกี้อีกรอบ
ส่วนเมื่อกี้คืออะไร
สูตรสูตรสูตรที่หนู
เออเออ
สูตรที่หนู
อะไรก่อนอะไรก่อนนะ
ขวา
เนะ
ขวาขึ้น
เนะมันมันต้องต้องต้องหันด้านนี้ต้องให้
อ่ะ
หน้าเต็มอยู่ตรงนี้
หน้าเต็มอยู่หน้ากับเราใช่ไหม
ขวาขึ้นสองรอบ
อืม พอ อืมอืม
ข้างซ้าย
สองสองสอง
เอา
ขวา
ทีป่ะ
สองสองสอง
ลง
สองที
เอาสองที
เออ
อืม
แล้วก็อันนี้ขวาขึ้นบนซ้าย
ขวาขึ้นบนซ้าย
บนซ้าย
ขวาลง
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 แล้วก็เอาอันนี้ไปด้านหลัง แล้วก็ขวาขึ้น บนซ้าย เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิดบนขวา ขวาขึ้น
โอ้ยกว่าจะได้
ทำสูตรที่มันไม่มีในเนี้ยสุดท้ายอ่ะต้องทำไมต้องทำสูตรนี้รอบหนึ่งทำไมต้องทำสูตรนี้สองรอบ เพื่อว่าให้ทำหน้าเต็มให้มันอยู่ทางขวาหลังจากขาวเต็มถูกไหมทำยังไงก็ได้ให้หน้าเต็มสีหนึ่งอยู่ทางขวาถูกไหมอ๋อ
อันนี้ดูจากในคลิปเหรอ
แล้วถึงจะเข้าสูตรว่าต้องรอบหนึ่งหรือสองรอบนั่นแหละแต่พ่อจำไม่ได้อยู่ดีเพราะหนูว่าจำได้ในใจได้ไงว่ามันต้องเป็นสูตรนี้
โอเค
พ่อถามเนี่ย
พอ สลับนะ
ดูนะครับสองคูณสองนะครับจะแก้ได้ทุกหน้าหรือเปล่านะครับจับเวลากันครับ
นิ้วเริ่มเหมือนพี่เขาแล้ว
นิ้วอย่าล็อกนะครับเดี๋ยวไปโรงพยาบาลครับ
ชูขึ้นมาหน่อยครับ
เดี๋ยวไปโรงพยาบาลอะไร
อ่าจำไม่ได้แล้วครับ
ขอดูสูตรหน่อยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บมา
ไม่ดูเลยครับเฮ้ยเสร็จแล้ว
เห็นนิ้วส้นโอ้ย
ว้าวเสร็จแล้วโอ้โห
โอ้ ยนิ้วส้น
New score new
เสร็จแล้ว
แม่คะแม่ครับหนูขอบอกอะไรก่อน มันปิดไปได้ยังไงคือคือคือหนูพอพอหนูจะทำสูตรสีเหลืองเต็มมันครบเฉยเลย
อ๋อพ่อกี่วิอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดจุด
New new
ยี่สิบเอ็ด
เก้า
score
นี่มันฮอบบิทชัด
โอ้โห
twenty-one second
ๆพูดแล้วเดี๋ยวเอาเรื่องฮอบบิทมาดูดีกว่า
สาม สอง หนึ่ง
โอ้ต้องจ่อไว้นะ เสี้ยววินาที
เสร็จครับ
สามสิบวิ
สามสิบ
No ไม่ไม่ทำลายส